สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่อยู่ที่นี่เลยนะครับสาขาสนามบินทางถนนตัดใหม่ทางหัวเตยนะครับเป็นคลังรถตอนเดียวขนเงินขนทองเลยนะครับวันนี้ก็มีมานำเสนอเป็นรถตอนเดียวโฟวินนะครับทั้ง2รุ่นนี้เลยนะครับ Isuzu D-Max และ Toyota Revo นะครับก็มีตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2022 เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเทาเรมโบสีดำสีเทาดำนะครับสีบรอนซ์เงินหรือว่าจะเป็นสีขาวนะครับไม่เริ่มต้นเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวได้ทุกคันเลยนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะครับนี่อยู่กับคันแรกเลยนะครับเป็นสียอดนิยมสียอดฮิตนะครับสีเทาเรมโบคันนี้เลยปี 2022 ไมล์ 22,000 และราคาเพียง 549,000 บาทโอ้โหราคาถูกมากแล้วคือสภาพเกรด A ไมล์น้อยปีใหม่นะครับได้โฉมหน้าพลิกโลกแบบนี้เลยนะครับนี่ คือสวยมากนะครับและเป็นสียอดฮิตสียอดนิยมด้วยสีหายากด้วยเนาะนี่ตัวอีซูซุก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับดวงไฟใสกลิ้งนะครับรถนะครับรับประกัน2ปีเลยนะครับนานสูงสุดถึง2ปีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับอ่ะมาดูในส่วนของของแต่งหน่อยนะครับนี่ของแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยางใหม่นะครับนี่ยางใหม่แม็กใหม่นะครับโอ้โหคือ สวยมากแล้วแม็กลายลูโม่นะครับมาในส่วนของซุ้มล้อนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวพาดูในส่วนของรอบๆคันหน่อยนะครับนี่ สำหรับตัวนี้นะครับก็สามารถไปใส่ไฟตัดหมอกด้านล่างได้นะครับนี่ติดตั้งไฟตัดหมอกได้นะครับด้านข้างก็ปรุงแต่งเป็นไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0S นะครับนี่มาในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับเป็นของ D-Max เลยนะครับอ่ะ ปรุงแต่งเป็นบันไดด้านข้างนี่ตัวนี้นะครับแข็งแรงทนทานมากนะครับ คือติดตั้งใหม่ให้เลยนะครับแล้วซุ้มล้อยางใหม่แม็กใหม่นะครับโอ้โห ครบแล้วนะครับสุดเท่านั้นไม่พอมาในส่วนของกันชนท้ายพร้อมสายลากจูงเลยนะครับนี่ออกรถกับน้องฟิวไปขับฟรีประมาณ45วันแล้วจะได้เป็นป้ายสุราษฎร์นะครับนี่รถสวยแน่นอนนะครับออกไปมาเห็นปุ๊บซื้อสดปั๊บโอ้โห รถสวยแน่นอนนะครับเคยที่แบบเข้ามาแล้วเข้ามาดูนะครับรถสวยถูกใจแน่นอนอ่ะมาดูในส่วนของภายในกันหน่อย ในส่วนของภายในมาในส่วนของระบบกระจกไฟฟ้านะครับนี่พวงมาลัยหนังแบบนี้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับตัวนี้เป็นเกียร์กระปุก6 สปีดนะครับตัวเบาะมาในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับนี่คือสภาพสวยมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับนี่เคยที่แบบดูรถเป็นนะครับดู2ทีก็รู้นะครับรถชนไม่ชนนะครับนี่อ่ะในส่วนของห้องเครื่องนะครับน้องฟิวก็พามาชมนะครับนี่ รถนะครับก็สภาพเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่สภาพแผ่นเพจคานหน้านะครับจุดเต็มสีเดิมๆจากโรงงานห้องเครื่องต่างๆนะครับอยู่ดีปกตินะครับนี่ตัวฝ้าแผ่นกันความร้อนก็ถือว่ายังใหม่มากเลยนะครับรถ คือว่าสภาพยังใหม่มากแล้วตัวยางตัวเม็ดอาร์ตรูต่างๆนะครับนี่รถนะครับมีที่มาที่ไปนะครับ ลูกค้าออกรถไปก็จะเปลี่ยนหน้าเล่มเลยเป็นชื่อของลูกค้าเลยนะครับ ก็สามารถซื้อขายได้ปกติเลยนะครับนี่ในส่วนของคันต่อไปนะครับ ก็เป็น Toyota Revo นี่พาปีต่ำสุดในร้านมาให้ชมเลย ปี 18 ตัวนี้นะครับไม่40,000แล้วราคา 499,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ก็ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทเนาะนี่ คือสภาพสวยมากและทุกคันนะครับผมก็ปรุงแต่งเป็นยางเมยแม็กเมยซุ้มล้อบันไดด้านข้างและกันชนท้ายนะครับแม็กไม่ได้มีแค่แม็กเดียวนะครับ ก็มีหลายแม็กนะครับ ก็เลือกชอบคันไหนนะครับนี่คิ้วกันศาสตร์นะครับ บันไดด้านข้างนะครับ นี่เมยไม่เมยก็ดูเอาครับนี่ ยังติดอยู่เลยนะครับ ลูกค้านี่เป็นเครื่อง 2.8 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.8J เนาะพร้อมสายลากจูงเลยนะครับ มา เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องคนขับ เปิดให้ดูห้องคนขับหน่อย ตัวนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่ได้กุญแจรีโมทถึง 2 ดอกเลยมีปุ่มนี่ให้ดูตรงนี้หน่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ
อุปกรณ์เหรอ
อุปกรณ์นี่เป็นอุปกรณ์แม่แรงเนาะใช่ไหมไม่ใช่ไม่รู้
ไม่ใช่
ใช่นะครับ แล้วตัวนี้ไม่40,000นะครับ นี่หน้าจอ วิทยุนะครับคอนโซลสีดำได้เบาะหนังทุกคันเลยแล้วระบบไฟฟ้านะครับ เกียร์ four wheel คือแบบเคยที่แบบ เข้าสวนนี่พร้อมลุยพร้อมแบบพร้อมลุยอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อย ในส่วนของห้องเครื่องตัวนี้นะครับ นี่ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมก็สภาพห้องเครื่องคือใหม่มากนะครับ นี่จุดแต้มสีแผ่นเพจคานหน้ารูต่างๆ แผ่นมอคอแผ่นเพจโอ้โหต่างๆ แผ่นกันความร้อนนะครับ ตัวยางตัวเม็ดอาร์คตัวรูต่างๆนะครับผมก็ยังคงสภาพได้ดีนะครับ ใช้งานได้ปกติรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่แท้แน่นอน 100%นะครับชอบคันไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ น้องกาฟิวไม่ได้มีแค่ตอนเดียว four wheel นะครับมีทั้ง ตู้ทึบ ตู้แห้ง ตู้เย็น ตู้ cargo box โอ้โห คอกรั้วพอลอยมีเยอะ รถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ มีทุกรุ่นนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนนะครับ ผมก็โทรหาน้องฟิลทางเบอร์ 065 นะครับ 740 0689 นะครับ 065 740 0689 หรือ add ไลน์ KA_FIW1 ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสสวยนะครับ สวัสดีครับ